สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิป ดวงคนโสดของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ดวงคนโสดนะครับ พื้นดวงชะตาสิบใบนะครับ มีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง เป็นพลังงานของ ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับ เป็นพลังงานแห่งความทุ่มเท เป็นพลังงานแห่งความ มุ่งมั่นและตั้งใจนะครับ มีพลังงานของ King of Pet of Cup นะครับ เป็นพลังงานของคนที่เป็นคนที่อาจที่จะเป็นพลังงานของการ ดูแลความรู้สึก เป็นคนที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับ มีพลังงานของ สิบไม้เท้าเป็นพลังงานความทุ่มเท อาจที่จะมีพลังงานความงานเยอะอยู่นะ ช่วงนี้นะครับ มีพลังงานของการฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับสิ่งที่ผ่านมา กับความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะครับ มีพลังงานของหนึ่งไม้เท้า มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้น ความคิดใหม่ โปรเจกต์ใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ที่คุณทุตั้งใจไว้ที่คุณกำลังทุ่มเทอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของสามเหรียญ การพูด การติดต่อ การเจรจาการคุยกันนะครับ มีพลังงานอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะกลับ มาจะมีคนที่กลับมาพูดกลับมาติดต่ออะไรบางอย่างนะครับ มีพลังงานของความเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมานะ เบื่อกับทุกๆอย่าง เบื่อกับทุกๆสิ่งหรือเปล่านะ มีพลังงานของความเบื่ออยู่นะครับ มีพลังงานของ แปดไม้เท้า แปดดาบนะครับ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอ การรอคอย มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของ การโฟกัสถึงสิ่งต่างๆนะครับ มีพลังงานแห่งดวงดาว การกลับมาศรัทธาในตัวของคุณในแสงออร่าแห่งดวงดาวนะครับ มีพลังงานของ เอวาสเป็นพลังงานของ ยานพาหนะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีพลังงานการพัฒนาในตัวของคุณ มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันมีความมั่นคงนะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ อ่า อ่าครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ The Chariot นะครับ เป็นพลังงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎ เป็นพลังงานแห่งการเดินทาง เป็นพลังงานแห่งความมุ่งหวัง เป็นพลังงานแห่งความอดทน ตั้งใจนะ อ่า อาจจะที่จะต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรค แต่จะผ่านไปได้นะครับ มีพลังงานของ King of Cup เนี่ย เป็นพลังงานของเหมือนคนที่อายุ เป็นผู้ใหญ่นะที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอยมีพลังงานของความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในความพยายามในความทุ่มเทเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของ Page of Swords เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นเป็นพลังงานแห่งการ แอบสืบแอบส่องนะครับมีพลังงานแห่งความเบื่อมีพลังงานแห่งการ ฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของสามเหรียญนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของการที่มีข้อตกลงอะไรบางอย่างในอดีตนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของการ พูดคุยนะครับอขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมก่อนนะครับดวงคนโสดเป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานของ แปดถ้วยเป็นพลังงานแห่งความไม่เติมเต็มเป็นพลังงานแห่งการเดินจากลาออกมาจากความรู้สึกบางอย่างนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของความผิดหวังนะความเครียดความกดดันนะครับมีพลังงานของความขัดแย้งเป็นพลังงานของความขัดแย้งอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะเป็นญาติเพื่อน พี่ คนรู้จักเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นพลังงานของดีแฮงแมนมันเหมือนความรู้สึกที่ไปต่อไม่ได้ มันกลับไม่ถึงนะครับมีพลังงานของความมั่นคงการโฟกัสถึงสิ่งต่างๆความมั่นคงที่คุณตั้งใจไว้ที่คุณหวังไว้ก็ได้นะครับกับความทุ่มเทกับสิ่งต่างๆที่คุณลงแรงลงใจไปนะครับมีพลังงานของการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันเหมือนคุณให้อยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเอาใจใส่อยู่ฝ่ายเดียวนะครับมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสนะ ของ้อขอคืนดีนะครับในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาในวันเวลาที่เหมือนยังมีโซ่คล้องคออะไรบางอย่างหรือยังติดพันธนาการกับความ บางอย่างกันอยู่ก็ได้นะอ่าการยังติดพันธนาการกันอยู่นะครับมีพลังงานของเจ็ดเหรียญมีพลังงานการปิดกั้น การบล็อกการมีกำแพงในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาในความรู้สึกต่างๆเนี่ย มีคนที่ยังเหมือนยังติดอยู่กับพันธนาการกับความรู้สึกอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่มีห่วงอยู่นะครับอาจที่จะมีพลังงานแห่งความห่วงใย กับอาจที่จะมีพลังงานแห่งความห่วงใยซึ่งกันและกันหรืออาจจะมีพันธนาการทางด้านทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆหรือมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่ยังมีพันธนาการ บางอย่างด้วยกันอยู่นะครับมีพลังงานแห่งการปิดกั้นในความรู้สึกความมีกำแพงมีพลังงานแห่งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเหมือนเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวในวันเวลาที่คุณ move on ออกมา ในวันที่คุณกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเองแล้วอะ มีพลังงานของ The Star นะครับการกลับมาโฟกัสเทความรู้สึกต่างๆทิ้งไปลงใส่น้ำไปแล้วก็ได้นะความรู้สึกที่อาที่จะมีพลังงานแห่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เข้ามานะครับที่ความรู้สึกที่พัง The Tower ความรู้สึกที่พังจับได้โป๊ะแตกกับความรู้สึกที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ทำอะไรลับหลังคอยเจ้าชู้กันละกันนะครับกับปัญหาที่เข้ามา เป็นฝ่ายคุณที่เครียดแล้วก็เดินออกมาจากความรู้สึกนะครับมีพลังงานแห่งความเอาใจใส่และทุ่มเท move on ออกมามีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตของคุณมองถึงสิ่ง ความมั่นคงด้านทางด้านทรัพย์สินเงินทองของคุณในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อยู่ก็ได้นะครับ ในอนาคตข้างหน้ากับความทุ่มเทกับความเอาใจใส่ อดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ ปล่อยความรู้สึกต่างๆ ถือไม้เท้าของคุณเดินสู่โอกาสใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของคนเก่าๆอยากที่จะกลับเข้ามาง้อ แต่มีดูดูแล้วมันมีพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่องอยากที่จะติดต่อกลับมานะครับ มีพลังงานของความนิ่งความเงียบกับความรู้สึกหรือพักผ่อน ให้กับตัวเองกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นนะครับ กับสิ่งที่ผิดหวังกับสิ่งที่เสียใจ กับสิ่งที่ทิ่มแทงหัวใจกันและกันนะอ่ากับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของความรักที่ไม่สมหวังพาความรักที่เป็นความรักสามเศร้ามันติดแงกอยู่กับความรู้สึกต่างๆนะครับ The Tower อะไรที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างการมองถึงข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันทำให้ จบกันมานะครับแต่มีพลังงานของคนเก่าๆเนี่ยคิดถึงวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วหรือเปล่าคิดถึงวันเวลาที่คุณโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเองในวันเวลาที่คุณ move on ออกมารู้สึก เสีย เสียดายคนที่เคยทำทุ่มเทให้แก่กันและกันทำเพื่อกันและกัน ทุ่มเททุกๆอย่างให้แก่กันและกันนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะอ่าขอดูพลังงาน ปัจจุบันหน่อยนะครับปัจจุบันอาจที่จะต้องมีพลังงานของการฝ่าฟันต่ออุปสรรคกับปัญหาที่เข้ามาบ้างนะครับมีพลังงานแห่งความอึดอัดความคับข้องใจมีปัญหาที่เข้ามาช่วงนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของ งานที่เยอะก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการวางแผนถึงสิ่งต่างๆจะได้รับพลังงานของการที่มีเงินที่เข้ามานะครับในการรอเงินก้อนเงินอะไรของคุณอยู่จะได้รับเงินที่คุณหวังไว้ที่คุณตั้ง เป้าหมายไว้นะครับอขอดูพลังงาน ขอดูพลังงาน ปัจจุบันนะครับมีพลังงานของคิงนี่อาจที่จะเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ได้นะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่อายุแตกต่างกันก็ได้นะครับมีพลังงานของ The The Chariot อาจที่จะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติคนที่มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานรับข้าราชการทหารตำรวจก็ได้นะครับมีพลังงานของการเริ่มต้นที่ดีนะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับอ่าจะมีพลังงาน มีพลังงานของความเบื่อนะครับเบื่อกับอะไรเบื่อกับปัญหาที่เข้ามาเบื่อกับอุปสรรคที่จะต้องฝ่าฟันแต่คุณจะสามารถฝ่าฟันไปไปได้เพราะคุณคือคนที่เหมือนคนที่มีพลังงาน The Chariot เป็นพลังงานแห่งการ อดทนและก็ทุ่มเทฝ่าฟันไปข้างหน้าขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์นะ ชาวธาตุลมเป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะได้รับรับข่าวสารอะไรบางอย่างจาก ต่างถิ่น คนที่ห่างหายกันไปนานก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งความกระตือรือร้น มีพลังงานแห่งความตั้งใจ ความมุ่งหวัง ความมุ่งมั่นนะครับ มีพลังงานของ King of Swords นี่เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็ง เป็นพลังงานของคนที่ เด็ดเดี่ยวและชัดเจนนะครับ ฝ่าฟันทุก ปัญหา ฝ่าฟันทุกอุปสรรค กับสิ่งที่ผ่านมาถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยในความรู้สึกแต่ในสิ่งที่คุณฝ่าฟันมา มันเหมือนมีพลังงานของการฝ่าฟัน ในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคทุก ๆ อย่างที่เข้ามามีปัญหา ได้นะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่จะเข้ามา เป็นพลังงานแห่งการที่หาสิ่งดีๆ หาโอกาสใหม่ๆ หา ซื้อสิ่งดีๆ ให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของการที่ ในความคิดอาจที่จะ มีโอกาสใหม่ๆ สิ่งต่างๆ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับ ของชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานของความเจ็บ นะช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังการทิ่มแทงกันนะครับ มีพลังงานการปิดกั้น การมีกำแพง การฝ่าฟัน คิงเหรียญเป็นพลังงานของคนที่ เข้ามาคอยดูแลคอย support นะครับ มีพลังงานของคนที่เหมือนเป็นพลังงานแห่งการวางแผนถึงอนาคต วางแผนถึงสิ่งต่างๆ วางแผนถึงด้านการเงินของคุณ ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของความออร่าแห่งแสงสว่างนะครับ มีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน The Hierophant เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีพลังงานของคนที่จะเข้ามานะจะเข้ามาพร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะฝ่าฟันคนที่ศีลที่เสมอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานของโอกาสและความสำเร็จต่างๆ ของชาว ธาตุลมนะครับ เป็นพลังงานของความโดดเด่นในสายงานของคุณในรอยยิ้มของคุณในความสุขของคุณอาที่จะมีพลังงาน The Hermit เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ เป็นโสดนะครับ เป็นพลังงานของคนที่เป็นโสดอยู่คนเดียวอยู่นะอ่ามีพลังงานแห่งการกลับมาคิดการกลับมา หรือช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะครับไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิของคุณนะครับ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของดวงดาวแห่งศรัทธา สิ่งต่างๆเนี่ย จะมีพลังงานของสิ่งดีๆนะครับ ที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำทางคนที่ เข้ากันได้นะมาเติมเต็มในกันและกันนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมากับความเจ็บความผิดหวังมันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ การเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งเริ่มต้นสิ่งดีๆ มีพลังงานของคนที่ จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ มีพลังงานของ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำครับ มีพลังงานของหนึ่งดาบเป็นพลังงานของความ ชัดเจนนะครับ เป็นพลังงานของความชัดเจน เป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรค อุปสรรคเข้ามาเพียงใดท่านมีหนึ่งดาบเนี้ย อุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้ แต่มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มีพลังงานของสองดาบ การตัดสินใจอะไรบางอย่างช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับ ให้ คิดดีๆนะครับ มีพลังงานของคนที่ เป็นกัลยาณมิตรนะ Knight of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของความ เด็ดเดี่ยวและชัดเจนในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของตีดาบ มีพลังงานของสามไม้เท้า มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ มีพลังงานของสิบเหรียญ มีพลังงานของ Justice มีพลังงานของ Queen of Wands นะครับ มีพลังงานของความพยายาม ความตั้งใจ ความเด็ดเดี่ยว การขับเคลื่อนไปข้างหน้าของคุณ โอกาสแห่งชัยชนะรอคุณอยู่นะครับ ชาวธาตุลมในสิ่งที่คุณหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรัก จะได้พบเจอคนที่ใช่ ได้ พบเจอคนที่เหมือนมีความยุติธรรมซึ่งกันและกัน เอาใจใส่และคอยดูแลซึ่งกันและกัน กับการเผชิญปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา มีพลังงานแห่งควีนเนี่ย ปัญหาที่ผ่านมาอาจที่จะเหมือนพลังงานของลมที่พัดไปแล้ว พัดผ่านไปผ่านมันมันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ คุณจะมองถึงความเป็นไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการที่ กลับมานิ่งขึ้นในแบบของคุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณกลับมามีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คุณเป็นคนที่ มีเซนส์ สิ่งต่างๆเนี่ยกับความรู้สึกอะท่านมีคนที่จะเข้ามาในเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันอะมันจะมีพลังงานแห่งความที่เข้ามาเหมือนเป็นคู่กันเหมือนเป็นคนที่ถูกใจกันเหมือนคุณสัมผัสกับความรู้สึกที่เขาให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของหนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของโชคดีๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งมีค่าจะเข้ามา ให้กับชาวธาตุลมนะครับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะครับ มีพลังงานของสองถ้วย เหมือนเป็นพลังงานของคนที่เติมเต็ม เริ่มต้นความรัก เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ตาใจ ต่างฝ่ายต่างมอง จะสัมผัสได้ถึงความรักและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุลมนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ